เมื่อยูเครนขอให้จีนเข้ามาเป็นคนกลางในการช่วยยุติสงครามที่เกิดขึ้น ดิมิโตร คูเลบา นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนเนี่ย ได้โทรหารัฐบาลจีนเพื่อขอให้จีนเนี่ยช่วยเป็นคนกลางในการเจรจาเพื่อให้รัสเซียเนี่ยยุติการทำสงครามในยูเครน โดยนายหวังอี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเนี่ยก็รีบได้ออกมาตอบทันควันเลยนะครับว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะช่วยทำทุกอย่างเพื่อที่จะยุติสงคราม ผ่านการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้น ยูเครนนะครับเป็นคู่ค้าที่มีความสัมพันธ์อันดีกับจีนเนี่ยมายาวนานตั้งแต่ช่วงที่สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลาย โดยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเพิ่งจะกล่าวคำแถลงในการครบรอบความสัมพันธ์ สามสิบ ปีระหว่างจีนและยูเครนว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งและมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน อีกด้านนะครับยูเครนเนี่ยเป็นหับสำคัญในโครงการ Belt and Road ที่เชื่อมระหว่างจีนและก็สหภาพยุโรป ซึ่งจีนเองนะครับก็ไม่ต้องการให้ความขัดแย้งและสงครามเนี่ยมันยืดยาว เพราะว่ามันจะไม่เป็นผลดีต่อเส้นทางการค้าดังกล่าว อีกทั้งนะครับจีนเองเนี่ยก็คงไม่อยากให้รัสเซียเนี่ยแผ่อิทธิพลเข้ามาในพื้นที่กลางอย่างยูเครนด้วย เพราะแม้ว่ารัสเซียและก็จีนนะครับจะเป็นพันธมิตรในการคานอำนาจกับมหาอำนาจฝั่งตะวันตก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจีนเนี่ยเห็นด้วยทุกประการ กับการกระทำของรัสเซีย โดยเฉพาะเมื่อสงครามครั้งนี้นะครับไม่เป็นผลดีต่อการฟื้นเศรษฐกิจโลกและโครงการ Belt and Road ของจีน ก่อนหน้าที่สงครามจะปะทุนะครับนายเอมมานูเอล มาครองเนี่ยผู้นำฝรั่งเศสเองก็เคยเสนอตัวมาเป็นคนกลางแล้วครั้งหนึ่ง โดยครั้งนั้นนะครับหวังว่าจะคลายความตึงเครียดระหว่างรัสเซีย แล้วก็นาโต้กับยูเครนได้ โดยมาครงเนี่ยยื่นข้อเสนอให้มีการจัดประชุมสุดยอดผู้นำระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็ประธานาธิบดีปูตินนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยและความมั่นคงในทวีปยุโรป ซึ่งตอนนั้นนะครับทั้งไบเดนแล้วก็ปูตินเนี่ยได้ตกลงในเรื่องของหลักการว่าจะมาเจอกันแล้วนะครับเพียงแต่มีเงื่อนไขว่ารัสเซียต้องไม่บุกยูเครน แต่สุดท้ายการหารือครั้งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยตัดสินใจบุกยูเครน ก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจีนเนี่ยจะสามารถมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวที่มาช่วยยุติสงครามและทำให้การเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยเกิดขึ้นได้หรือไม่ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ส้มหล่น จีนได้ประโยชน์เต็มๆ เมื่อยุโรปแบนธนาคารรัสเซียออกจากระบบการโอนเงินข้ามชาติ ภายหลังความขัดแย้งระหว่างยูเครนและนาโต้กับรัสเซียนะครับ ด้านชาติตะวันตกเนี่ยในส่วนที่สัญญานาโต้นะครับ ก็เริ่มออกมาตรการในการบีบรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรทางการค้า การลงทุน แล้วก็ด้านการเงินในอีกหลายช่องทาง อันนึงนะครับที่กำลังเป็นประเด็นร้อนก็คือการที่มหาอำนาจตะวันตก ซึ่งประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา แล้วก็เยอรมนีเนี่ยประกาศที่จะแบนธนาคารรัสเซียนะครับออกจากระบบ สวิฟ หรือว่า Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใช้โอนเงินข้ามพรมแดนข้ามระหว่างประเทศต่างๆ การแบนรัสเซียครั้งนี้นะครับเหมือนกับที่ชาติตะวันตกเนี่ยได้เคยแบนอิหร่านออกจากระบบเมื่อปี สองพันสิบสอง เพื่อเป็นการบีบนะครับให้อิหร่านเนี่ยไม่สามารถจะส่งออกน้ำมันทำให้อิหร่านนะครับสูญเสียรายได้จากการส่งออกน้ำมันเนี่ยเกือบครึ่ง หรือคิดเป็นมูลค่าการค้าระหว่างประเทศกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ทันทีนะครับที่ชาติตะวันตกเดินหมากนี้ จีนเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งทันทีเลย โดยทางรัสเซียนะครับประกาศว่าจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ ซี ไอ พี เอส หรือว่า Cross Border Interbank Payment System ของจีนแทน ซึ่งหมายความว่าไงครับ ซึ่งหมายความว่าหากว่ายังไม่มีข้อตกลงอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยเวลาที่รัสเซียนะครับจะซื้อขายน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาตินะครับให้ยุโรปให้สหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นๆเนี่ยรัสเซียเนี่ยต้องซื้อขายแลกเปลี่ยน โดยใช้สกุลเงินหยวนของจีนภายใต้ระบบ ซี ไอ พี เอส เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้นะครับจะช่วยดันให้เงินหยวนของจีนเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยในเวทีโลก ขณะเดียวกันนะครับมันจะเป็นการลดปริมาณเงินในระบบ สวิฟต์ ของสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งทำให้ค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยต่ำลงในขณะที่หยวนเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้นะครับการที่รัสเซียเนี่ยเป็นลูกค้าเกษตร รายใหญ่นะครับของเยอรมันและก็เนเธอร์แลนด์รวมถึงเป็นผู้ส่งออกน้ำมันและก็ก๊าซรายใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ การแบนธนาคารรัสเซียออกจากระบบ สวิฟต์ เนี่ย รวมถึงความพยายามนะครับในการคว่ำบาตรการค้ากับรัสเซียของชาติตะวันตกนะครับ อาจจะไม่ได้เจ็บแค่รัสเซียแต่ตัว อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็จะเจ็บไปด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ย จะไม่เป็นผลดีต่อการฟื้นเศรษฐกิจในหลังยุคโควิดอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับโควิด เมื่อนายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศว่าจะยกเลิกมาตรการกักตัว และยกเลิกการแจก เอ ที เค ฟรี เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนายบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ออกมาพูดนะครับอย่างภาคภูมิใจเลยว่าการเดินหน้านโยบายยกเลิกการกักตัวแล้วก็อยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ของเขาเนี่ยถือเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจเขานะครับให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ หลังจากที่พวกเราผ่านพ้นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ เพราะว่าพวกเรากำลังเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด สิบเก้า โดยนายจอห์นสันนะครับได้กล่าวขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้ทำงานอย่างหนัก แล้วก็ระดมฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างรวดเร็ว รวมทั้งขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกชาวอังกฤษ และก็สาธารณชนชาวอังกฤษที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการปกป้องตนเองในช่วงเวลาที่ผ่านมา จอห์นสันยังระบุต่อนะครับว่าแม้โรคระบาดเนี่ยจะยังไม่จบสิ้น แต่ก็ต้องขอบคุณการระดมฉีดวัคซีนอย่างน่าเหลือเชื่อ ที่ทำให้ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยใกล้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เพราะว่ามันเนี่ยได้มอบเสรีภาพให้กับผู้คน ในขณะที่ก็ยังปกป้องพวกเขาด้วย ทั้งนี้นะครับนายบอริส จอห์นสันเนี่ยได้เข้าไปอัปเดตสถานการณ์ไวรัสโควิดต่อที่ประชุมสภาของอังกฤษ โดยมีการประกาศนะครับว่าจะมีการยุติข้อกำหนดที่บังคับให้คนที่ติดไวรัสโควิดเนี่ยต้องกักตัว นั่นหมายความว่าถ้าติดไวรัสโควิดเนี่ยคุณก็รับยาแล้วก็ไปดูแลรักษาตัวเองที่บ้านเหมือนกับไข้หวัดทั่วไป อีกทั้งนะครับ อังกฤษเองเนี่ย จะยกเลิกการแจกชุดตรวจไวรัสโควิดฟรี ยกเว้นในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีขึ้นไป ก็จะยังคงได้ชุดตรวจโควิดฟรีอยู่ บอริส จอห์นสันนะครับกล่าวว่ามาตรการแจกชุดโควิดฟรีของภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ เนื่องจากแค่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ค่าชุดตรวจโควิดที่รัฐบาลนำไปแจกนั้นนะครับ คิดเป็นเงินกว่า สองพัน ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ซึ่งถือเป็นเงินที่ค่อนข้างสูงมากเลยต่อเดือน แล้วก็ได้สร้างภาระทางการคลังนะครับให้กับประเทศอังกฤษอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าอังกฤษนะครับจะประกาศปลดแอกแล้วก็อยู่ร่วมกับโควิด แต่ในอีกมุมนะครับของเจ้าหน้าที่พิเศษด้านการรับมือโควิดขององค์กรอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับอย่างเดวิดนาบาโรเนี่ยกลับมองต่างออกไป โดยนาบาโรนะครับระบุว่าการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ฉลาดอย่างยิ่ง วันนี้นะครับอังกฤษเดินหน้าแล้วและหลายประเทศก็กำลังเดินหน้าตามอังกฤษที่จะอยู่กับโควิดโดยไม่มีมาตรการกักตัว แม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆก็ตาม เพราะว่าวัคซีนนะครับได้ทำหน้าที่ของมันก็คือการป้องกันไม่ให้ป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิต ที่เหลือนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคนบนโลกใบนี้จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับโควิดได้อย่างเป็นปกติเสียทีสำหรับเรื่องต่อไปนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมออกกฎหมาย ห้ามให้คนที่เคยมีคดีความผิดทางเพศ มาทำอาชีพครูและพี่เลี้ยงเด็ก รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะ ได้เตรียมพิจารณาข้อกำหนดดังกล่าวนะครับ เพื่อหวังปกป้องเด็กและก็เยาวชนเนี่ยจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยทางรัฐบาลญี่ปุ่นครับเตรียมพิจารณาข้อกฎหมายที่จะบังคับให้คนที่ต้องการประกอบอาชีพดูแลเด็กและก็เยาวชน หรือทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบการศึกษาเนี่ยต้องแสดงหลักฐานว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยต้องโทษหรือว่าคดีความผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศมาก่อน เนื่องจากที่ผ่านมานะครับเริ่มมีคดีความที่ผู้ปกครองเนี่ยมาร้องเรียนว่าบุตรหลานของตนเนี่ยโดนล่วงละเมิดทางเพศจากครูแล้วก็พี่เลี้ยงเด็กมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับนายคิชิดะเนี่ยได้หารือกับนางไซโกะ โนดะรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนโยบายเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนโดยตรง โดยนายคิชิดะนะครับขอให้ทางทีมรัฐบาลเนี่ยเร่งทำการศึกษาระบบนะครับที่จะช่วยคัดกรองบุคคลดังกล่าวเนี่ยให้ไม่มายุ่งกับระบบการศึกษาหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน ระหว่างปีงบประมาณปีคศสองพันยี่สิบซึ่งกำลังจะจบลงในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับพบว่าเหตุการณ์ที่ เป็นเรื่องน่าสะเทือนใจก็คือมีครูนะครับกว่าสองร้อยรายนะครับในโรงเรียนของภาครัฐในญี่ปุ่นเนี่ย ทำความผิดนะครับเข้าข่ายการคุกคามทางเพศ ในขณะเดียวกันนะครับกรณีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับที่เกิดจากพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นไม่แพ้กัน ในญี่ปุ่นนะครับใบอนุญาตครูแล้วก็พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยถูกออกโดยต่างกระทรวงกัน ทำให้ยากนะครับต่อการที่เจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยจะไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมทางเพศหากว่ามีการย้ายข้ามอาชีพกันไปมาในขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่นะครับก็เห็นด้วยกับนโยบายแล้วก็มาตรการดังกล่าว แต่อีกด้านนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาอย่างเช่นศาสตราจารย์ฮิซาชิโซโนดะจากมหาวิทยาลัยโคนัน ระบุว่า เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะหากว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับความผิดทางเพศนะครับของผู้เคยทำผิดเนี่ยถูกเปิดเผยออกไปในวงกว้างจะยิ่งกลายเป็นตาบาปนะครับหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stigmatization เนี่ย ซึ่งจะทำให้คนเหล่านี้นะครับถูกกีดกันออกจากสังคมหนักขึ้น สุดท้ายแล้วนะครับมันจะกลายเป็นการยากนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะกลับตัวเป็นคนดีอีกครั้ง ดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังให้ดีสำหรับการทำนโยบายดังกล่าวแล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับโซเชียลมีเดียกระอัก เมื่อ Android นะครับปรับระบบใหม่ ลดการส่งข้อมูลข้ามแอปพลิเคชันกระทบต่อรายได้การโฆษณานับแสนล้าน บริษัท Google นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ Android ผู้ให้บริการ โอ เอส รายใหญ่ของโลกมีการขยับตัวครั้งใหญ่นะครับที่สั่นสะเทือนแล้วก็กระทบต่อรายได้ของวงการโซเชียลมีเดียทั่วโลก หลัง Google นะครับประกาศว่าจะเริ่มการทดลองสิ่งที่เรียกว่า Privacy Sandbox หรือการทดลองฟังก์ชันใหม่ที่จะช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวผู้ใช้ Android ให้มากขึ้นโดยจะอนุญาตนะครับให้ผู้ใช้ Android เนี่ยสามารถปิดกั้นการแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลไปให้กับบุคคลที่สาม หรือว่าไม่อนุญาตให้มีการเปิดเผยตัวตนข้ามแอปพลิเคชันได้ ด้านแอนโทนี ชาเวสนะครับรองประธานฝ่ายการจัดการผลิตภัณฑ์ Android เปิดเผยว่า เป้าหมายของการทำ Privacy Sandbox ในครั้งนี้ก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพและก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวในฟังก์ชันการโฆษณา ซึ่งผู้ใช้งานจะทราบว่าข้อมูลของพวกเขาได้รับการปกป้อง ในขณะที่นักพัฒนาและก็นักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ใช้เพื่อให้สร้างความสำเร็จได้จากบนมือถือ เพราะว่าปัจจุบันนะครับการยิงโฆษณาผ่านมือถือเนี่ยจะมีความละเอียดน้อยกว่าการยิงโฆษณาผ่านในคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องแล็ปท็อป โดยชาเวสนะครับระบุว่าจะพัฒนาและระบบเนี่ยให้สำเร็จให้ได้ภายใน สอง ปี แน่นอนครับสำหรับผู้ใช้บริการนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีขึ้น เพราะว่าเราจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แต่สำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับมันอาจเป็นฝันร้ายเลย เพราะว่าจากเดิมนะครับที่โซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram และก็อื่นๆเนี่ยเขาจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของ user แต่ละคนนะครับไปทำประโยชน์ระหว่างแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มที่ ฟังก์ชันนี้ของ Android นะครับเป็นการเดินตาม Apple ที่ประกาศว่าจะพัฒนานโยบายรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนปี พศ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งการอัปเดตครั้งนั้นนะครับ กระทบต่อรายได้ของบริษัทโซเชียลมีเดียโดยตรง เช่นบริษัท Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook เนี่ยหลังจากที่ Apple นะครับทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายเนี่ยปรากฏว่าผู้ใช้งาน iPhone นะครับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ดาวน์โหลดการอัปเดตเนี่ยเลือกว่าจะไม่ให้มีการติดตามโฆษณา ซึ่งผลก็คือบริษัท Meta เนี่ยอาจจะต้องสูญเสียรายได้มากถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในปีนี้ ดังนั้นเมื่อฟังก์ชันใหม่ของ Android เนี่ยสำเร็จลงในอีก สอง ปีข้างหน้า มันคงจะเป็นฝันร้ายของผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียอย่างแน่นอน